เย้กลับมาแล้วนะคะกับช่วงที่ 3 ค่ะ กับช่วงผู้ชายไร้สาระค่ะ
ผู้ชายร้ายสาระนั่นเอง
ครับผมฮะ
ฮะ
ช่วงนี้ครับผมก็แหมจริงๆทำไมเนี่ย
<laughs> คือใจเดียวกัน
พร้อมอกพร้อมใจ
ทีแรกเรานึกว่าเอ๊ะจะขอบคุณใครหรือเปล่าเมื่อกี้เรานึกอยู่เออ
ไง เออ ค่ะอ่ะขอบคุณ
ไม่มี
เอาคุณกันเองแล้วกัน
เลยละกัน
ครับ
ขอบคุณด้วยนะคะกับ alua.mthai.com ค่ะ เว็บนี้มีดีจนคุณผู้ชายอย่างคุณต้องคลิกทุกวัน
ครับผมฮะ
เสียงอ่อยๆนะ
ค่ะ เมื่อกี้
เสียงอ่อยๆนะ
<laughs> ใช่หมดแรงหมดแรงหมดแรง
หมดแรงทำอะไรมานะจ๊ะน้อง
ฮะวิ่งไปเข้าห้องน้ำ
เฮ้ยแป๊บเดียวนี่แป๊บเดียววิ่งไปเข้าห้องน้ำมาได้เลยเหรอเนี่ย
เออ โอ้วิ่ง 100 เมตรเลยนะเมื่อกี้
พร้อม
รวดเร็วมากเลยเนี่ย
สับขาอย่างเร็วเลย
ตอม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 
ครับผมอ่ะ
เกลียดจริงอ่ะ
กลับเข้าช่วงในช่วงผู้ชายไร้สาระของเรานี้เรามี
ค่ะ
activity ของผู้ชายกิจกรรมของผู้ชาย
ครับ
ใช
ที่ทุก่คนมองที่ว่ามันไร้สาระมาแต่การที่มาอยู่ในรายการผู้ชายไร้สาระอย่างเรานี้เราทำให้มันเป็นสิ่งที่มีสาระมันขึ้นมา
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
ได้ ถูกต้อง
เห็นมีแต่ว่าเอามาเหยียดย้ำถมถุยกัน
มันก็มีบ้างที่มันมีสาระและ
มันจะใช่เหรอ
ค่ะ
ไม่มีสาระ
ก็มันมีสาระอะไรมาออก
ครับผม
อ่ะ
รายการเราได้ไง
อย่างเช่นอันแรกนี้เลยฮะเขาบอ
นะครับ ครับ
ค่ะ
กว่าเป็นการเล่นโกคาร์ทที่ตัวแรงเวอร์เลย
เหรอ
โกคาร์ทตัวแรงคืออะไร
ตัวแรงเลยเคยเล่นนะโกคาร์ท
เคยเล่นกันไหมเคยเล่นกันไหม แรงขนาดไหน
มันมีหลายระดับให้เลือก
เหรอ
มีตั้งแต่ระดับอนุบาลดรีมเวิลด์
อ๋อ
ไปถึงระดับ racing แข่งเลยเป็น
ผมเคยเล่นดรีมเวิลด์ครับ
เหรอ
ไงฮะ
สนุกมากนะเว้ย
เหรอของเด็กหรือเปล่าที่พี่นิวไปเล่นน่ะ
ว้า
<laughs>
<laughs> มันก็เล่นได้แล้วเคยที่ไหนมาบ้างครับพัทยาเคยเล่นไหมพัทยา
ไปเล่น พัทยาเคยเล่นเป็นสนามโกคาร์ทที่พัทยา
ค่ะ
จริงมันใหญ่ไหม
อันนี้เป็นสนามที่เป็นสนามเหมือนสนามแข่งเลย
ค่ะ
เหมือนเราอยู่ในสนามเลอมังกลางปี
มิมรู้พี่ผักอะขับความเร็วเท่าไหร่
โอ้โห
เท่าไหร่ฮะ
20
จะบ้าเหรอ ความเร็วเขามีเลือกระดับ
อ๋อ
ถ้าเกิด racing เนี่ยประมาณ80ได้เร็วนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเลสเบี้ยนนะครับ
เลสเบี้ยนผู้หญิงละอันนั้นอะ
รอเล่นรอเล่น
สนุกนะ
นะเราไปดูคลิปกัน
อ่ะ
ครับผม
ไหมอยากรู้แล้วว่าเขาแบบระดับ
ตัวแรง
ไปดูดีกว่าว่าแรงขนาดไหนไปดูกันเลยครับผม
ไหน ไปเลยจะระดับไหนนะ
ไหนดูหน่อยดิ
เขาบอกว่าโกคาร์ทตัวนี้
โอ้โห
เฮ้ยทำไมเครื่องใหญ่จังเลย
ใช้การโมเครื่องคือ
ไม่ใช่โกคาอะไร
เขาเอาเครื่อง J รู้จักไหมเครื่อง J คือเครื่องที่เอาไปลงในเครื่องรถยนต์อ่ะ
ค่ะ อ๋อแรงๆใช่ไหม
มันล้อมันติงตองนี่ไปเลย
เอามาลงในโกคาร์ทตัวนี้เลย
เฮ้ยเครื่องใหญ่มากเลยอยู่ข้างหน้า
มันแรงมากนะอยากจะบอกว่าเครื่อง J นี่แรงมาก
ขอโทษนะฮะคนถ่ายคลิปนี้แอบถ่ายครับแม่ง
เออ โอ้ยมึนหัว
ถ่ายมาซะแบบว่าต้องแบบไม่กลัวเพื่อนรู้อะ ต้องแอบถ่ายอะ
โอ
ดูดิดูดิ้ดูดิ
ย
โอ้
โอ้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 
มึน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 
เอาโฟกัสหน่อยโฟกัสนี่หน้าคนขับของเรา
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่คนไทยด้วยนะดูเหมือนแบบพวกอินเดียนิดนึงอ่ะ
ไม่ใช่คนไทย
คนเสี่ยงชีวิตของเรา
โอ้โห นี่นะครับ
เออเมื่อกี้เขายิ้มแบบยิ้มกลัว
โกคาร์ของเขากำลังอดได้ออกไงใครจะเป็นคนขับ
นี่ตาอ้วนตาอ้วนขับ
และเขาบอกว่า รถแรงขนาดนี้จะมาขับตรงๆธรรมดาธรรมดาไปเขาจะทำการ drift โชว์ด้วย
โอ้โห
เวอร์
เดี๋ยวเขาจะ
ดูคุณ
drift โกคาร์ทโชว์
ดูล้อหลังมันเริ่มเลยนะ
ครับผม
ล้อหน้าเล็กๆล้อหลังมันเริ่มขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนอื่นสักทีเถอะครับสักทีเถอะ
เออมึน มึนหัวไปหมดละ
มาแล้ว
ขึ้นแล
มาแล้วฮะ
ผู้โชค้ร้ายหรือผู้โชคดีของเราก็
ว
โหแต่เครื่องมันใหญ่มากอ่ะ
ไม่รู้ เครื่องเจคือที่ลงในเครื่องยนต์ปัจจุบันนี้เลยส่วนมากเครื่องเจเนี่ยเขาจะไปลงกับรถยุโรปเก่าๆ
เออ ค่ะ
ไอ้พวกนี้
ที่ต้องเปลี่ยนเครื่องแล้ว
ทรงนี่เหมือนรถหน้ายาวเลยนะดูลักษณะล้อหน้ากับล้อหลังถ้าหน้ายาวนะ
ล้อหน้านี่เอาล้อรถลูกมา
<laughs> ล้อแซมใช่ไหม
พร้อมไหม ตายแล้วครับ
โอ้โหถ้ามันหงายท้องมาทีนี้
ออกตัว
เออ
ตายเลยเว้ย
เครื่องเขาแรงมากนะสังเกตจากการออกตัว
โหแล้วคนดูเยอะด้วยนะ
เขาจะดิฟ
ไปดิฟ
โอ้โห
แหมเป็นไง
เออว่ะ
ไป
โอ้
แล้วตัวเอียงแล้วแบบว่า
โอ้
ทำโดนัทนะ
คือเครื่องมันแรงจนกระทั่งเวลาออกตัวเนี่ยมันจะออกตรงๆไม่ได้เพราะล้อมันจะฟรี
อ่า
อ๋อ
หมุนฟรีอยู่ตลอด เครื่องมันแรงมากจริงๆคือมันไม่เหมาะกับที่เอามาทำเป็นโกคาร์ทพูดง่ายๆ
เออ
แต่เขาเอามาคิดว่าพิเรน
คือขับสนามก็ขับไม่ได้นะ
ใช่
เอาไปขับแข่งธรรมดาก็ขับไม่ได้
ไม่ได้
อะไรอะเสร็จแล้วเหรอ <laughs> แค่เนี้ยนะ เออไร้สาระจริงๆด้วย
แม่งโคตรไร้สาระเลย
ครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ดูหน้ามันดิ
คือมันคงบอกห่วยมันขับมาได้เนาะ
เออ
มันออกตัวมันก็ล้อฟรีแล้ว
เออเออ
ผมเหนื่อยใจมากเลย เหนื่อยใจแทนลูกเมียเขานะ
มาดู
เออแล้วคนแบบว่าลักษณะคนที่มาดูเนี่ยตั้งความหวังไว้ไงว่าเอ๊ะมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยเหรอ
เห็นคุณพ่อนะ
ครับ
นี
แน่
ดูแบบเนี้ยมันเหมือนจะไม่แรงนะมินว่าถ้าเข้าไปขับจริงๆอ่ะอาจจะแบบแรงมาก
แรงนะแรง
เฮ้ย
ความรู้สึกของคนที่ดูอยู่เนี่ย
เฮ้ยง่วงนอนจังเลยพี่ผักง่วงนอน
มันไม่เท่าไหร่
ว่าคนขับสนุกนะคนขับคงมันแหละ
คนขับสนุกนะ
คนขับไม่คงแบบว่าเฮ้ยแบบมันมึนเหวี่ยงดีอะไรเงี้ยมึนๆดี
feel เหมือนขึ้นรถไฟเหาะ
เออแล้วได้กลิ่นยางไหม้มันก็เป็นเสน่ห์เหมือนกันไง
เอ อแค่ขี้มูกมานี่ดำปึ๊ดเลยนะมินว่า <laughs> จมอยู่ในแบบยางอะควันรถอะ
อ่า แต่คนดูแม่งคงแบบมีคงบ่นบ้างอ่ะ
ครับผม ใช่ใช่
เออเออเออ
แม่งขับรถมาทั้งไกล
แต่ โกคาร์ทปกติเนี่ย
ตบมือให้เขาหน่อยไร้สาระจริง
โกคาร์ทปกติเนี่ยจะไม่แรงถึงขนาดนี้จะเป็นอะไรที่ขับเล่นได้ขับไปตรงๆคือมันขับแล้วได้
เออ ค่ะ
feel เหมือนรถแข่งฟอร์มูล่าวันอะ
ค่ะโอ้
แต่จะเป็นอะไรที่มันเร็วน้อยกว่านั้นเยอะ
เร็วน้อยกว่า
เพราะรถแข่งฟอร์มูล่าวันวิ่งกันที200-300เลยนะ
ค่ะ เออเออเออ
จริงๆเดี๋ยวนี้มีหลายที่นะครับโกคาร์ทมีให้เล่นกัน
ครับผม
ค่ะ
นะ RCA ก็มี
ใช
ชั้น2อะตรงตึกที่มันเป็นแบบว่าซู
่
อ่
เปอร์มาร์เก็ตข้างล่างอะ
ค
า
มีเหมือนกัน
รับผม
ที่ท็อปปะใช่ไหมคะเออ
เออชั้น 2
นั่น
เออ
อะรู้ดี
แหละ
เคยผ่านเคยผ่านแต่ไม่กล้าเล่นเออแต่ว่าเคยเล่นนะแต่แบบเล่นแล้วรู้สึกแบบว่าร่างกายไม่แข็งแรงไงแต่คิวกินเท้าหงิกอย่าง
ไปบ่อยเหรอ ทำไงเป็นไง อือ
ใช่
นี้
หือ
ใช่เพราะโกคาร์ทจริงๆแล้วบางคนอาจจะเฮ้ยมันจะอะไรก็แค่เหยียบแล้วก็ขับธรรม่ดาแต่พอไปนั่งเล่นจริงๆอ่ะมันมีการเกร็งของกล้ามเนื้อทั้งตัวเลย
เลย ใช อืม ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าพวงมาลัยมันจะแข็งนะค่อนข้างแล้วก็จะเกร็งไปหมดทั้งตัวเลยตื่นมาอีกวันหนึ่งแบบ
ใช่ครับผม
ปวดหัวเอ้ยปวด
ปวดตัวเลย
เหมือนแบบว่าไปออกกำลังกายหนักๆมา
ถูกต้อง
โอ้โห
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้
แต่จริงๆเรื่องของการขับรถนี่ผมชอบนะ
ครับ
อาชีพหนึ่งเลยที่เคยอยากเป็นตอนเด็กๆเลยนะ ดูทีวีแล้วแบบแม่งโคตรอยากเป็นเลยอะ
ครับผมนักแข่งแน่ๆเลย
นักแข่งแรลลี่อะเคยเห็นป่ะแรลลี่ที่เขาขับไม่ขับบนสนามแข่งนะไปแบบขับไปตามเมืองต่างๆที่ถนนดินๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็แบบเลี้ยวไปเลี้ยวมาทางลูกรังนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วมีแบบ drift ไปตามทางเล็กๆแล้วมีคนด้านข้างๆคอยบอกทางอะ
ค่ะ
ผมมันโคตรเท่เลย
เฮ้ยแต่สังเกต
น่าจะเหนื่อยนะ
กีฬาอย่างเงี้ยมันจะมีตากล้องที่แบบชอบไปยืนอยู่ใกล้ๆสนามอ่ะแล้วพอเขาโดดมาปุ๊บแบบจะเอาภาพตรงนั้น คืออยากจะรู้ว่าไม่กลัวตายกันหรือ
คือพวกนี้ตายไม่เป็นไรขอได้ภาพสวยๆไว้เป็นอนุสรณ์แห่งชีวิต
คืออยากเป็นไม่เด็กแบบว่าเฮ้ยโตมาเรียนอะไรถึงได้เป็นอย่างนี้วะไปเรียนวิศวะเพราะอยากเป็นนักแข่งรถอ่ะ
หรอ
อยากเป็นไงเลยไปเรียนวิศวะเผื่อเป็นนักแข่งรถเข้าไปอยู่ในทีมแล้วก็ไปได้แข่งรถอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่ามันจะแบบว่าไม่ได้แข่งรถอย่างเดียวไงจะสามารถแบบประกอบรถที่ตัวเองชอบได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นความชอบส่วนตัวไงแล้วพอโตมานะครับก็เริ่ม
เป็นไง
รักชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆไง
จริงๆเด็กๆผมก็ชอบเหมือนกันความฝันผมคล้ายๆของคุณนิวเลยเห็นแบบโหขับรถแรลลี่ขับอะไรกันฝันโตมาผมอยากเป็นมากเลยอันนี้
ค่ะ ค่ะ
แว้น
คนขับรถเมล์โอ้ยมันมากเลยนะ
เฮ้ยดีนะมีตั้งหลายหน้าต่างสนุกดีออก
โหนี่เป็นลิมูซีนแบบยาวด้วย
เพื่อนผมคนหนึ่งครับเคยมีความฝันเด็กๆจำได้เลยไอ้นี่จำได้เลยคุยเขียนไง
ครับ
โตมาอยากเป็นอะไร
ค่ะ
อยากเป็นขอทาน
ทำไมอ่ะเคยถามเพื่อนปะ
ทำไมอยากเป็นขอทานนะขอทานทำงานสบายแล้วรวยมันฉลาดนะเว้ย
จริงๆนะ
มันฉลาด
เป็นงานที่สบายมากเลยนะสบายกว่าในออฟฟิศอีก
ค่ะ
แต่มันร้อนหน่อยนิดนึง
ทุก วันนี้เป็นไง ไปขอทานปะ
วันนี้รวยจริง
อ๋อ
ไปขายตัว
อ๋อเหรอ
ล้อเล่น
ค่ะ
อ่ะคลิปต่อไปครับผมเป็นเรื่องราวความร้ายสาระนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นความร้ายกาจจริงนะของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าแบบอยากจะลองของอ่ะ
ค่ะ
คือเฮ้ยมีของไงหนังเหนียว
ครับผม
หนังแน่นยิงยังไงไม่เข้าแทงไม่ทะลุอะไรเงี้ย
ค่ะ
มาลองของให้จะดูกันครับกับผู้ชายคนนี้ฮะที่ลองด้วยการเอาปืนบีบีกันเนี่ย
ค่ะ
มายิงตัวเองดู
ฮะ
นี่คุณไม่มีอะไรทำเหรอเนี่ย
โอ้อยากรู้แล้วว่าหนังเหนียวจริงเปล่า
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ครับผม
เลย
หนังจะเหนียวและกรอบขนาดไหนนะ
มา
นี่นะครับ
โอ้ยนี่
เด็กๆทางบ้านนะฮะดูอยู่นะครับผมอย่าไปทำนะฮะ
แรงมากเลย
เพราะปืนจริงๆปืนบีบีกันเนี่ยเขามีกฎหลายอย่างในการต้องทำตาม 1 ห้ามยิงระยะใกล้2ต้องใส่
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยฝังในเนื้อเลยใช่ไหม
จริงเหรอ
เฮ้ยนี่ติดเลยอยู่เนี่ยลูกขาวๆนี่ไง
โอ้ยแดงอ่ะเลือดออกอ่ะ
นี่ผมสังเกตดูไม่ออกเลย อันไหนรอยเลือดอันไหนสิว
บ้านี่นะฮะปืนบีบีกันนะครับ
จริง ๆ แล้วมันสามารถทะลุหนังเราไปได้ไหม
มันทะลุ
มันไม่ทะลุ
มันไม่แรงขนาด
มันแล้วแต่ลูก
แต่ดูความแรงเขา
แต่มันจะไหม้ใช่ไหมคะโอ้ย
ดูความแรงของปืน
ยิงกระป๋องทะลุอ่ะ
โอ้โห
แรงไหม
เออจริงๆแล้วไม่สมควรที่จะมายิงในระยะใกล้ๆใช่ไหม
คือเข้าตาเนี่ยตาบอดแน่นอน
โอ้โหตาทะลุเลยอะทะลุไปถึงข้างหลัง
โอ้ยเด็กเกรียนแน่ๆ
เด็กเกรียน
ตาวันนี้โอ้โหนี่
กินขนมย้อมใจก่อน
คนไทยก็
เขาเอาไอ้ลูกไอ้ขนมมาเกี้ยวใช้เป็นลูกไง ช็อกโกแลตไปใช้เป็นลูกแทนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วลองยิงเพื่อนเล่นๆดู อยากรู้ว่าจะเจ็บขนาดไหนนะ
ครับ
โอนออกกันมา
โอ้ยเดี๋ยวก็เข้าตาหรอก
แล้วไม่ได้ยิงแค่ลูกเดียวธรรมดา ยิงเป็นแบบ auto ยิงได้หลายลูกในวินาทีเดียวเลย
ไม่ใช่คนไทยนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คือนี่นะผมเชื่อนะครับถ้าพ่อแม่เขามาเห็นเนี่ย
โอ้ย
โดนเตะแน่นอนนะฮะ
โดนตบเกรียนแตกเลย
นะครับวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับอายุประมาณเนี่ย
อันตรายมาก
น่าจะม.ต้นอ่ะ
ประมาณ
ไม่เกิน 15
14
ไม่เกิน15แน่นอน
กำลังเปรี้ยวกำลังแบบของขึ้น
คือคะนองอ่ะ
อยากเล่นอะไรเจ็บๆแผลงๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเตือนไว้เลยว่าอย่าทำที่บ้าน
โอ้ย
โอ้โหเขายืนนิ่งนะ เหมือนจะไม่เจ็บ
ขี้ไหลมาถึงเข่าแล้วฮะ
อาการเพิ่งมา
โอ้ย
มีเลือดซิบเลยนะน่ะ
โอ้ยน่ากลัวโอ้ยน่ากลัว
ไม่ถ่ายหน้านะไม่ถ่ายหน้านะ
โอ้
โอ้โหยุงกัด
โอ้ย
คุณผู้ชมครับ
เฮ้ยทำไมเขาต้องทรมานตัวเองขนาดนี้โอ้ยอันนี้แตกเลยอ่ะ
มีการมาบอกเลยนะ good grouping ยิงเกาะตัวเป็นกลุ่มได้ดี
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าไม่แนะนำให้ไปทำที่บ้านอย่างเด็ดขาดเลย ไม่ได้เลย ไม่ว่าคุณจะยิงตัวคุณเอง หรือ
จะไปยิง
เพื่อน
ยิงหมายิงอะไรก็แล้วแต่อย่าไปทำนะครับจริงๆกีฬาบีบีกันนี่มันก็แบบมีข้อกำหนดเยอะแยะอย่างที่ผมบอกอ่ะต้องใส่เกราะป้องกันเอาไว้
ไม่ได้ ไม่ได้
ห้ามยิงเกินกี่เมตรกี่เมตรว่าไปครับห้ามยิงมือห้ามยิงหัวห้ามยิงตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมีน้องคนหนึงชอบเล่นอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวชอบอัพในแบบว่าบีบีบ่อยๆบอกไปโดนยิงมาใกล้ๆแล้วแบบโอ้โหเป็นรอยอย่างนี้เหมือนกันเลย
เขียวเลยใช่ไหม
นั่นขนาดเขามีชุดป้องกันที่แบบเป็นขนาดนั้นแล้ว
แล้วไอ้ปืนอะไรนะเพนบอลอะ
เพนบอล
คล้ายกัน
พอๆกัน
แต่อันนี้เพนบอลจะเป็นลูกที่เป็นสีอยู่ข้างใน
เบากว่าไหมคะ
เวลายิงไปปุ๊บ พอกันนะ ความแรง
พอกัน
ถ้าโดนใกล้ๆนี่ก็เจ็บนะ
โอ้
แต่เพนบอลนี่ลูกเขาจะเป็นลูกแบบแตกเพื่อสีให้ข้างในออกมาเพื่อจะได้รู้ว่า
คมอะ
เอ้ย คนนั้นโดนยิงแล้ว
โดนแล้วใช่ไหม
คือเด็กสมัยนี้เล่นอะไรแบบรุนแรงนิดนึงไง
ครับผม
คือมีของเล่นกันเยอะของเล่นกันใหม่ๆ แล้วมันแรงไปนิดนึงสมัยก่อนอย่างผมนะฮะ
ใช่
ครับ
อย่างผมแล้วจะแกล้งเพื่อนอย่างมากเลยนะ
ครับ
ผมเอาหนังยางมาเส้นหนึ่งครับ แล้วก็ขยับอย่างเงี้ยแล้วก็ดึง แล้วก็นาบอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็แปะ
สะใจแล้วใช่ไหม
มันก็จะเป็นรอยแดงๆขึ้นมาก็แบบ
เออสะใจ
หรือว่าเป่ายิงฉุบดีดมะกอกนี่ก็แรงมาก
เออแรงนะ
ดูแบบสมัยก่อนดูไม่รุนแรง
เป็นการวัดความเป็นลูกผู้ชายที่เจ๋งจริงเป่ายิงฉุบดีดมะกอกปั๊บหรือว่าเป่ายิงฉุบตีมือเคยเล่นไหม
ค่ะ เป่ายิงฉุบตีมือ
มี
เป่าฉุบดีดมะกอกไหม
ดีดมะกอก
เออดีดมะกอก
ดีดมะกอก
เออใครดีดแบบว่าดีดแรงๆเนี่ยโหจะแข่งกันดีดมากผู้ชายจะดีดเร็วมากเขาจะใช้นิ้วอะไรอย่างเงี้ย
คือ ต้องบอกว่ามันมีท่าดีดแตกต่างกัน
ใช่
มันจะมีท่าง้างจะมีการจัดมือด้วยนะสมมติเอาเป่าแพ้ปุ๊บ ถ้าทำมือแบนๆอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องแบบต้องโค้งขึ้นมาหน่อยโค้งขึ้นมาหน่อย
ไม่ได้
เออ
เป็นกระเปาะกระเปาะหน่อยแล้วเราก็จะมาอย่างนี้เลยดีดอย่างนี้ไม่ได้นะต้องแบบมีท่างัด
ต้องมี ต้องมีท่างัดมา
เออเออคือต้องแบบนี้
อื้อหือแล้วดีดไปดังป๊าบโอ้โห
ครับผม
สะใจ กีฬานี้เล่นได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่อันตรายมากเท่าไหร่ด้วยนะเพราะงั้นน้องๆอย่าไปทำที่บ้าน
ใช่
สมัยนี้ก็จะมาเล่นเหมือนสมัยแล้วเหรอ
ขาด
เดี๋ยวนี้เนาะนวัตกรรมเทคโนโลยีแบบล้ำมาก
พูดถึงเรื่องนี้ผมก็เคยโดนเหมือนกันเด็กๆ
ค่ะ
พี่ชายผมครับ โตกว่าผม 6 ปี ตอนนั้นอยู่มต้น ผมเด็กๆอยู่ประถมอยู่ครับ พี่ไปดูหนังจีนมาครับ เห็นพระเอกมันเตะต่อยกันเว้ย
กำลังภายในอะไรประมาณนี้
เฮ้ยมันเท่เว้ย
ครับ
น้องชายนั่งโง่ๆนั่งอยู่ใช่ไหมลากมา ลากมาลากไอ้ตีนี่มาเข้าในห้องมาเราล็อกห้องเรียบร้อย
ล็อกห้องด้วย
แล้วลองวิชาเลย มือเปล่า ผมก็แบบว่าเด็กๆไงหอมๆก็แบบว่า
น่าสงสารพี่นิว
ง่อยๆไง
อะ
กระโดดไปอึดอักอึดอักกระเด็นฮะกระเด็นมาติดประตูครับปรากฏว่าแขนอยู่ท่านี้ไง
โดนล็อกไว้
ไม่แขนอยู่ท่านี้แล้วกระเด็นมา
แขนหัก
กระแทกประตูปุ๊บไหล่หลุด
โอ้ย
เข้าเปลือก
อันนี้ไม่ดีไม่ได้เด็ดขาดเลยเออ
แม่ปากแล้วกันอย่าไปเล่นแรงๆกันมากแล้วกัน
ครับผม
คือแบบว่าเด็กผู้ชายเล่นกันเขาจะเล่นรุนแรงแบบนี้แหละพอดีไอ้นี่ผอมไง
ครับผมและทั้งหมดนี้คือความร้ายสาระที่เราเอามานำเสนอในช่วงผู้ชายร้ายสาระนั่นเองครับผม
ค่ะ
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 뛰는 놈 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈.